ใช่ไหมว่าที่นอนที่เรานอนอยู่ทุกๆวันเนี่ยนะมันอาจจะเป็นตัวการที่ทำให้เราเป็นภูมิแพ้ได้โดยไม่รู้ตัวฮะถ้าไม่รู้จักดูแลให้ดีๆซึ่งฟิล์มเองก็สังเกตตัวเองนะว่าทุกๆครั้งเนี่ยที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยจะมีอาการคัดจมูกจามบ้างคือมันไม่ใช่แค่ฝุ่นนะมันคือไรฝุ่นที่สะสมในที่นอนของเราเนี่ยแหละครับเลยต้องหาวิธีจัดการแบบจริงจังฮะและสิ่งที่ช่วยได้ดีที่สุดก็คือใช้เครื่องดูดฝุ่นที่ออกแบบมาสำหรับที่นอนโดยเฉพาะซึ่งฟิล์มก็ใช้เป็นเครื่องดูดฝุ่นที่นอนตัวนี้เลยฮะของ EYSIN Divo Series S30 ที่มาพร้อมกับระบบกรอง 5 ชั้นแบบพายุหมุน แรงดูดของเขาเนี่ยแรงถึง 21,000 PA เลยนะ ด้วยมอเตอร์กำลังไฟ 400 วัตต์ฮะทำให้ดูดทำความสะอาดฝุ่นต่างๆ บนที่นอนได้ดีมากๆ มีระบบแรงสั่นสะเทือนฮะ 38,000 ครั้งต่อนาที ช่วยสลัดพวกไรฝุ่นจากที่นอนเนี่ยให้หลุดออกมาครับ พร้อมกับปล่อยแสง UV ฮะในการฆ่าเชื้อโรคครับ ซึ่งเป็นข้อดีฮะในการกำจัดไรฝุ่นได้สูงสุดถึง 99.99% ครับ แล้วก็มีระบบเป่าลมร้อนฮะที่อุณหภูมิ 65 องศาเซลเซียสด้วยนะ แล้วดูนี่ฮะ ครั้งแรกที่ใช้เนี่ยคือตกใจเลยฮะ ฝุ่นเยอะมากๆครับ แบบที่ไม่คิดเลยนะว่าที่นอนที่ดูสะอาดสะอาดเนี่ยมันจะมีฝุ่นสะสมเยอะขนาดนี้ที่สำคัญที่ชอบมากๆก็คือมีแคปซูลปล่อยกลิ่นหอมฮะช่วยลดพวกกลิ่นอับดูหอมสดชื่นมากๆครับแล้วก็สายไฟที่ให้มายาวถึง 5 เมตรฮะก็สามารถหยิบใช้งานได้สบายๆฮะหลังจากที่ดูดไปแล้วเนี่ยก็คือรู้สึกโล่งใจเลยฮะเพราะว่าดูสิ่งสกปรกที่ดูดออกมาได้เยอะมากๆขนาดนี้เนี่ยเลยหมดกังวลในเรื่องของความไม่สะอาดบนที่นอนครับรู้สึกว่าเตียงเราดูสะอาดขึ้นจริงๆฮะแถมตื่นขึ้นมาก็ไม่รู้สึกว่าจามหรือว่าคัดจมูกแล้วแหละคือมันไม่ได้แค่ทำให้ที่นอนดูสะอาดอย่างเดียวนะแต่รู้สึกว่าตัวเราดูเบาขึ้นดูสดชื่นขึ้นด้วยครับใครที่มีปัญหาไรฝุ่นภูมิแพ้นะฮะฟิล์มแนะนำเลยครับกับเครื่องดูดฝุ่นที่นอน EYSIN Divo Series S30 ตัวนี้เลยครับใช้ดีฮะแล้วก็ช่วยลดปัญหาเรื่องไรฝุ่นกับภูมิแพ้บนที่นอนได้ด้วยครับและตอนนี้นะเขามีโปร 7.7 ด้วยนะมีส่วนลดให้ตั้ง 30% ฮะคุ้มมากๆครับกดสั่งได้เลยฮะที่ตะกร้าด้านล่างนะครับ